แพนเค้ก เขมนิจ หลังวิวาห์เป็นภรรยาตำรวจ ปล่อยภาพนี้ออกสื่อ หรือแต่งรอบ 2 เจ้าแม่รันเวย์ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะค่ะ สำหรับนางเอกหน้าหมวยแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์ ที่นอกจากงานแสดงงานพิธีกรแล้ว สาวแพนเค้กยังค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆ ในงานเดินแบบถ่ายแบบ ด้วยรูปร่างสุดเพอร์เฟกต์สมกับเป็นตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล 2004 ล่าสุดสาวแพนเค้กบินไปร่วมเดินแบบในชุดเจ้าสาวแสนสวยถึงกัมพูชา พร้อมแชร์ภาพบรรยากาศสวยๆผ่าน IG โดยระบุว่า อีกหนึ่งรันเวย์ที่สวยและยาวมากค่ะ งานที่เรารักกับความท้าทายในทุกวัน ขอบคุณพี่ๆดีไซเนอร์ที่รักทุกท่านนะคะ และ Backstage Fashion Show ที่พนมเปญกับ 10 แบรนด์จากไทยดีไซเนอร์ค่ะ รวมตัวอย่างอลังการกับสถานที่สวยงามในพนมเปญ เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ค่ะ